รีวิวสินค้ากับ Aurora 1 นาที เริ่มค่ะ วันนี้ Aurora ของเราขอเสนอกับแหวนแถวเพทายทับทิมนั่นเองค่ะ โดยตัวเรือนผลิตจากทองคำแท้ 75% พลอยทับทิมขนาด 2 มิลลิเมตรจำนวนถึง 5 เม็ด และพลอย White Zircon ขนาด 2 มิลลิเมตรจำนวนถึง 6 เม็ดด้วยกันค่ะ น้ำหนักสินค้ารวมพลอยอยู่ที่ 1.57 กรัม โดยทับทิมมีความหมายสื่อถึงความสำเร็จและลาภยศ เพทายสื่อความหมายถึงความมั่งคั่ง และความร่ำรวยนั่นเองค่ะ ทั้งสองความหมายมารวมอยู่ในแหวนวงเดียวค่ะ รับรองว่าเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่สวมใส่อย่างแน่นอนค่ะ โดยสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้รับไม่ว่าจะเป็น 1. ใบรับประกันคุณภาพสินค้า 2. ใบรับประกันการล้างซ่อมต่อฟรีตลอดอายุการใช้งาน และ 3. ใบรับประกันการรับซื้อคืนสูงสุด 70% ตามราคาทองแท่งรับซื้อณวันนั้นนั่นเองค่ะ และก็ตามน้ำหนักทองของสินค้าในสภาพสมบูรณ์ด้วยนะคะ พร้อมกับใบรับประกัน ย้ำว่าอย่าลืมใบรับประกันนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยที่เว็บไซต์ www.aurora.co.th นะคะ หรือที่ร้าน Aurora ทองแท้ทุกสาขาทั่วประเทศนั่นเองค่ะ ถ้าท่านใดสนใจหรือสอบถามข้อมูลสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ แต่อย่างหนึ่งน้องแพนฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กับช่องทางของ Aurora Gold and Jewelry นั่นเองค่ะ ส่วนในครั้งหน้าเราจะมารีวิวสินค้าอะไรกันนั้น สามารถติดตามกันได้นะคะส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ